ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว มีดอุซุบะนะครับ เล่มนี้เป็นเหล็ก Laminate high carbon steel นะครับ ลับคมเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานครับ ใบคมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ สันหนานะครับ สี่ มิล คอเป็นสแตนเลสนะครับ ด้ามไม้แท้นะครับ มีอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตอกนะครับ ทดสอบความคมนะครับ คมมากนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ